มันจะทำสำเร็จไหมปาง
ปางบอกพี่แล้วไงคะ ว่าไอโอนมันเก่ง เชื่อสิคะว่ามันทำได้
ถ้าทำได้ก็ดี พี่จะได้หาข้ออ้างเลิก ตอนอยู่หน้าร้านชุดแต่งงาน ไอ้พึ่งมันขู่พี่ มันบอกว่าจะทำให้พี่เจ็บยิ่งกว่ามัน มันอาจจะแฉพี่ก็ได้นะ
นี่ ไม่ต้องห่วงแล้วค่ะ พี่จำไม่ได้เหรอคะ กี่คนแล้วที่พี่สนุกจนเบื่อ แล้วปรางก็ตามจัดการให้พี่ได้ทุกที
เพราะปรางเก่งแบบนี้ไง พี่ถึงรักปรางที่สุด ไม่มีใครมาแทนที่ปรางได้หรอก
<laughs> แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ในโลกนี้นะ ไม่มีใครเหมาะสมกับพี่เท่ากับปรางแล้วล่ะ
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าช้า ยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น ไม่มีอะไรไกลกว่าแค่ความสัมพันธ์ชั่วคราว ทำอะไรต้องซ่อนต้องหลบ ยังอดทนก็ได้คบกันไป ไม่มีคำว่าเมื่อไร อยากเมื่อไรจะมา คำว่ารอสักวัน มันก็เป็นแค่เพียงสัญญา ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าช้า ยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น ไม่มีอะไรไกลกว่าแค่ความสัมพันธ์ชั่วคราว